ดรพีคลินิก โดยนายแพทย์วุฒิพงษ์เกลี้ยงบัวคง หรือหมอพี แพทย์ศัลยกรรมดวงตาผสานศาสตร์โหงวเฮ้งอันดับหนึ่งของประเทศ และคุณหน่อยชยาดาเกลี้ยงบัวคง CEO กูรูด้านศัลยกรรมความงามและศาสตร์โหงวเฮ้งเสริมปัง แท็กทีมศิลปินดาราสาวสุดฮอต ซานิ นิภาภรณ์หรือซานิ AF มาอัปเดตเทรนด์ความสวยพร้อมร่วมไลฟ์สดทำตาให้เป๊ะปัง แบบสวยสั่งได้ด้วยเทคนิค Aura Eye ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ พร้อมเปิดตัวทีมศัลยแพทย์มือดี การันตีฝีมือโดยหมอพีณด็อกเตอร์พีคลินิก
วันนี้ ได้เปิดตัวของหมอทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็เชิญคุณซานิมาเพราะว่าคุณซานิมินเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการ ดูแลใบหน้านะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเพื่อที่จะได้เห็นว่านี่คือหนึ่งของไอดอลในการดูแลตัวเองที่ทำให้ ทุกอย่าง ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็คือโด่งดังขึ้นแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับก็เลยอยากให้ที่คุณซานิมาเนี่ยเพื่อจะได้มาแชร์ประสบการณ์ พร้อมกับคุณหมอทั้งสองท่านเพื่อที่จะมาบอกว่าในตอนนี้ดรพีได้มีการที่มีทีมที่แบบ แข็งแกร่งในการที่จะทำให้ทุกคนออกมาสวยงามได้เรียบร้อย
ก็รู้สึกสบายใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีอีกหลายปัญหาที่เราแบบพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะปัญหาเราเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว โดยที่เราต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็วันนี้ได้มาคุยกับหมอพีก็มีการแบบปรึกษา ในส่วนเรื่องของตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องตัดสินใจกันว่าเราจะยังไงจะทำแบบไหน เพราะว่าเทคโนโลยีมันมีหลายอย่างมากในตอนนี้อะค่ะ ซึ่งเทคนิคของหมอพีเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่เราฟังเองเรารู้สึกว่าดีจังเลย เพราะว่ามันพักฟื้นไม่ได้ไม่นาน แล้วก็แผลแบบเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรามาฟังแล้วเราอยากให้แบบคนอื่นได้แบบมาปรึกษาที่นี่ด้วยอะค่ะ ก็ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ เทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเองก็ไม่เคยรู้อะค่ะ เพราะว่าซันนี่เองไม่เคยทำตามมาก่อนเลย แล้วก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอจริงๆก็วันนี้ได้มาฟังแล้วก็คุณหมอพูดตรงประเด็นตรงจุดว่าปัญหาของเราคืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า แบบพอคุณหมอมองแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าปัญหาคืออะไรเนี่ยนี่คือมั่นใจได้แบบ 100% นะคะ
ก็แพทย์หญิงกนกนาถระงับภัยนะคะ เป็นจักษุแพทย์ค่ะ มีประสบการณ์ในการทำตามากว่า 6 ปี แล้วก็ทำมามากกว่า 4,000 เคสนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่พี แล้วก็ เห็นว่าเทคนิคของพี่พีอ่ะดีมากๆ คือ Aura Eye ก็ได้มาเรียนรู้แล้วก็ผสมผสานกับประสบการณ์ของตัวเอง ก็เชื่อว่าจะทำให้คนไข้ออกมาสวย แล้วก็ดูธรรมชาติทำให้บุคลิกภาพดีขึ้นแน่นอน
ครับนายแพทย์ธนัทศรีธีระเนตรนะครับ ก็ประสบการณ์ทำตามมากกว่า 6 ปีครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับ ที่ได้เข้าร่วมทีมแพทย์ของดรพีครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ จากดรพีเยอะครับ
ในกรณีของคนที่เนื่องจากว่าผมมีเวลาไม่ได้พอตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการมาทำนะครับ ผมจึงได้หาทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์แล้วก็ทำออกมาในรูปแบบแล้วก็มีการจูนกันถึงแม้กระทั่งเทคนิค การดูแลลูกค้าหรือแม้กระทั่งการ consult ลูกค้าทุกอย่างให้ออกมาเหมือนคล้ายๆกับเป็น แนวทางเดียวกัน ซึ่ง character ของคุณหมอแต่ละคนก็จะต่างกันเพราะว่าทุกคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองนะครับ แต่ว่าในผลลัพธ์ทุกอย่างที่เราค่อนข้างที่จะซีเรียสก็คือออกมาให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด แล้วก็เหมือนกันมากที่สุดที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่าทุกคนที่มาได้รับบริการที่ดร.พีคลินิกเนี่ยออกมาในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็มีความสุขแล้วก็ ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนที่คุณซานิบอกว่ามาปรึกษา consult กับเราก่อน ในเมื่อบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณยังสงสัยหรือเคลือบแคลงหรือว่ายังมีอะไรใหม่ๆที่ในบางสิ่งในการทำศัลยกรรมทุกอย่างยังไม่รู้นะครับ มาปรึกษาคุณจะได้ความรู้ แล้วก็ที่สำคัญคือทำหรือยังไม่ทำไปตัดสินใจก่อน แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณได้รับความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็มีความสุขขึ้นแน่นอนหลังจากที่ปรึกษาครับ
วันนี้มาในฐานะของคนที่ชื่นชอบเนาะในการเรื่องการทำศัลยกรรมหรือเรื่องการดูแลตัวเองอะค่ะวันนี้ก็ได้มาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตาแล้วก็ที่สำคัญอยากจะบอกทุกคนว่าดร.พีคลินิกเนี่ยนะคะก็คือได้รับรางวัลด้วยนะคะ รางวัลเนี้ยคุณหมอเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะส่งประกวดแต่มันมาจากแบบการรีวิวการแบบคอมเมนต์ของใครหลายๆคนซึ่งคุณหมอเองเขาก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันส่วนตัวซานิเองพอได้เข้ามาจริงๆแล้วก็ จากที่เราเคยมีความกลัวนะคะจริงๆทำมาหมดแล้วทุกคนอาจจะถามว่ากลัวอะไรอีกเพราะว่าเธอคือ number one ของการศัลยกรรมนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรากลัวเราไม่กล้าแต่ว่าวันนี้เราได้มาปรึกษาค่ะต้องบอกเลยว่า หลายๆคนที่ถ้าใครไม่มั่นใจ เข้ามาปรึกษาก่อน อย่างแรกก็คือไม่บังคับไม่กดดันไม่อึดอัดอันนี้คือความสบายใจที่เราได้ค่ะและที่สำคัญคือคลินิกสวยมากๆปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามีความสะอาดนะคะแล้วที่สำคัญคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือพี่ๆต้อนรับอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นเข้ามาเลยและที่สำคัญขอบอกนิดนึงการศัลยกรรมพร้อมกับการมูมีจริงๆนะคะแล้วก็มีที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเสิร์ฟให้เต็มที่ค่ะอยากแบบได้ฤกษ์วันไหนมาทำมีวันเวลาแบบชัดเจนอยากได้เต็มที่เลยค่ะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยโครงหน้าแบบนี้ทำให้แบบดวงเป็นยังไงหรือว่าการมูอะไรเป็นยังไงก็มาที่นี่นะคะดร.พีคลินิกค่ะ
โอเคครับ